Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วคุณกับ Brianna Secret Club นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่ไซเอนเทีย สาขาไอคอนสยามนะคะ และเราอยู่กับครูเจน และก็ไบรอันจากช่อง Little Kid Moment แล้วคุณครูขาวันนี้เราจะทำอะไรเหรอคะ
อ่าวันนี้นะคะต้อนรับเทศกาลวาเลนไทน์คุณครูจะพาเด็กๆนะคะ มาทำช็อกโกแลตกันนะคะ เดี๋ยวมาดูซิว่าช็อกโกแลตเนี่ยเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ยังไง พร้อมหรือยังคะบรี
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมยังคะไลอัน
พร้อมแล้วค่ะ
โอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูการทดลองกันเลยค่ะ ค่ะและสำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีช็อกโกแลตนี้นะคะ อันนี้คุณครูก็หั่นมาเป็นชิ้นเล็กๆเนาะแล้วก็เป็นช็อกโกแลตรสสตรอเบอรี่นะคะเป็นรสสตรอเบอรี่โอเคแล้วก็จะมีเป็นพิมพ์นะคะ
สตรอเบอรี่
อันนี้คุณครูก็มีเป็นถ้วยนะคะเป็นพิมพ์ใช่ค่ะรูปหัวใจนะคะ
รูปหัวใจ แล้วก็รูปวงกลม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเป็นรูปวงกลม แล้วก็เป็นพิมพ์ซิลิโคนรูปร่างต่างๆ อันนี้คุณครูเตรียมมาให้บรีนะคะก็จะเป็นรูปสัตว์ด้วย
รูปสัตว์
แล้วก็มีเป็นรูปน่ารักน่ารักเยอะแยะไปหมด
แล้วก็มีเป็ด
อ่าซึ่งบรีเป็นคนเลือกเองนะคะอันนี้เพราะว่าบรีอยากทำเป็ดมากนะคะ โอเค แล้วก็จะมีเป็นช้อนสแตนเลสแล้วก็ไม้เอาไว้คนตอนเราหลอมช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ ที่สำคัญเลยต้องมีหม้อสแตนเลสนะคะสองใบ ใบใหญ่ใบหนึ่งใบเล็กใบหนึ่งโดยใบใหญ่เราจะใส่น้ำไว้ข้างในแบบนี้นะคะอ่าแล้วก็ใบเล็กเนี่ยจะวางช้อนไว้ข้างบนใช่ค่ะ
ช็อกโกแลต
และอันนี้ก็จะเป็นทัพพีนะคะ เอาไว้คนตอนเราหลอมช็อกโกแลตนั่นเองเนาะพร้อมกันแล้วอุปกรณ์ก็พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำการทดลองกันเลยดีกว่านะคะบรี
โอเคค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะเริ่มต้นนะคะคุณครูก็จะตั้งหม้อนะคะ เอาหม้อตั้งไฟนะคะ ต้มน้ำข้างในให้เดือดนะคะสังเกตน้ำจะเริ่มเดือดแล้วใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยก็คือพอน้ำเริ่มเดือดนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้บรีเนี่ยใส่ช็อกโกแลตลงไปในหม้อข้างบนอ่ะตอนนี้ช็อกโกแลตมันเป็นเป็นยังไงคะมันเป็น
โอเค แข็ง
แข็งเป็นก้อนใช่ไหมคะถ้าพูดง่ายๆก็คือถ้าเราจะบอกว่าช็อกโกแลตเนี่ยอยู่ในสถานะของแข็งนะคะ
เป็นก้อนเป็นก้อน
ก็คือเป็นของแข็งนั่นเอง มือได้ค่ะมือล้างแล้วใช่ไหมตอนนี้บรีล้างมือแล้วนะคะ ก็คือขั้นตอนนี้เนี่ยจะมีการใช้เตาใช้น้ำร้อนนะคะ ถ้าเด็กๆจะทำที่บ้านก็อาจจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตรงนี้นะคะ
ทั้งหมดเลยเหรอคะ
อ่าไลอันช่วยก็ได้ครับได้ค่ะ
โอเคแล้วนี่
โอเคพอแล้วอ่าใส่ปุ๊บโอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก็ได้ลูกอ่า
ต้องรอให้ช็อกโกแลตมันหลอม
ใช่ค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าตรงขอบๆนี้คือ
มันเริ่มจะมีน้ำ
อ่า ช็อกโกแลตมันเริ่ม
เริ่มละลาย
เราจะเรียกว่ามันหลอมเหลวนะคะ
หลอม
การที่มันหลอมเหลวค่ะ คือมันเปลี่ยนสถานะจากของแข็งไปเป็นของเหลวเลยแต่ถ้าละลายเด็กๆสังเกตถ้าเป็นละลายก็คือหนูตั้งน้ำไว้
ของเหลว
แล้วหนูใส่น้ำตาลลงไปแล้วหนูคนแล้วน้ำตาลมันละลายแบบนี้เราจะเรียกว่าละลายโอเคไหมคะ แต่ถ้าจากที่มันเป็นก้อนแข็งๆแบบนี้แล้วเปลี่ยนเป็น
หลอมเหลว
เหลวเลยนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นการหลอมเหลว
หลอมเหลว
โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะคนไปเรื่อยๆจนกว่าช็อกโกแลตเนี่ยนะคะ มันจะหลอมหมดนะคะ จนเป็นน้ำทั้งหมดเลย แล้วก็จะใช้ได้ มันก็จะหลอมเหลวหมดนั่นเอง
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ ตอนนี้เนี่ยช็อกโกแลตมันก็เริ่มหลอมแล้วเห็นไหมคะ เริ่มอยู่ในสถานะของเหลวแล้วอ่ะเราก็จะตั้งไฟเขาไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะ จนกว่ามันจะหลอมเป็นน้ำหมดเลย โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ คุณครูก็ให้ทั้งบรีแล้วก็ไลอันช่วยกันละลายช็อกโกแลตเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เนี่ยช็อกโกแลตอยู่ในสถานะของเหลวแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ มาขึ้นรูปช็อกโกแลตเป็นรูปแบบใหม่อ่ะเด็กๆต้องเลือกรูปแบบก่อนว่าหนูอยากได้ช็อกโกแลตเนี่ยรูปไหน อย่างบรีเนี่ยบรีเขาก็จ้องไว้ตั้งนานแล้วนะ <laughs> ถือไว้นานมากแล้วรูปเป็ดใช่ไหมลูก อ่ะโอเค แล้วก็จะมีเป็นรูปสัตว์ด้วยนะคะอ่ะเด็กๆก็เลือกมาเลยคนละหนึ่งหนึ่งพิมพ์เนาะ ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะตักช็อกโกแลตแบ่งใส่ถ้วยกระดาษให้เด็กๆนะคะ นี่เห็นไหมอยู่ในสถานะของเหลว ถ้าเด็กๆคนไหนชอบทานช็อกโกแลตที่เป็นแบบเหลวๆแบบนี้นะ ก็ทานได้เลยนะคะ หรือถ้าบางคนชอบที่มันเป็นแบบแข็งก็เอาไปขึ้นรูปก่อนนะคะ อ่านี่นะคะบรีนี่ของบรีนะลูกค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะลองทำอีกแบบหนึ่งให้เด็กๆดูด้วยนะคะ นี้อันนี้เป็นแบบเสียบไม้ เดี๋ยวจะลองทำให้เด็กๆดูกัน ค่ะแล้วเมื่อกี้นะคะบรีก็ได้ทำการหยอดช็อกโกแลตหมดทุกช่องแล้วนะคะ ตอนนี้ช็อกโกแลตแข็งตัวแล้วค่ะ แล้วก็น้องบรีกำลังค่อยๆ แกะนะคะช็อกโกแลตออกมาทีละชิ้นแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นช็อกโกแลตรูปเป็ดแบบนี้ อันนี้คุณครูทำไว้ให้นะคะ เป็นรูปดอกไม้นะคะ เด็กๆก็จะเห็นได้ว่าช็อกโกแลตเนี่ยนะคะ ตอนแรกมันเป็นของแข็ง พอเราไปผ่านความร้อนมันก็เป็นของเหลวใช่ไหมคะ แล้วพอเราหยอดลงพิมพ์ปุ๊บตั้งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งใช่ไหมคะ มันก็กลับมาเป็นของแข็งนะคะ ก็คือขึ้นทรงเป็นรูปเป็ดน่ารักแบบนี้นั่นเองนะคะ นี่เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการทำช็อกโกแลตในวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
อ่าสนุกแล้วก็ได้ความรู้วิทยาศาสตร์ไปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนสถานะของสารนั่นเอง ก็คืออย่างช็อกโกแลตเริ่มต้นมันเป็น
ของแข็งเหลว
อ่าของของแข็งก่อนอ่าแล้วเราก็ไปผ่านความร้อนมันก็เป็นไงคะ
ของแข็งก่อน ของเหล
อ่าหลอมเหลวกลายเป็นของเหลว
ว
แล้วพอของเหลวปุ๊บเราไปหยอดลงพิมพ์ตั้งทิ้งไว้มันก็
ของแข็ง
อ่ามันก็แข็งตัวได้เป็นก้อนช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ เห็นไหมว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยมี รอบๆตัวเราเลยใช่ไหมคะบรีอ่านี่ก็เป็นช็อกโกแลตที่เด็กๆทำออกมานั่นเองเป็นไงคะชอบชิ้นไหนบ้าง
หนูชอบ
ไหนชิ้นไหนบรีทำชอบรูปเป็ดใช่ไหมคะเนี่ยทำออกมาแบบว่าขึ้นรูปมากแล้วอันไหนของไรอันครับ
หนูชอบชิ้นนี้มากที่สุด อันนี้
ไรอันชอบชิ้นไหนที่สุดครับ
ชิ้นนี้
ชอบชิ้นนี้เหรอคะเพราะว่ามีสีชมพูด้วยใช่ไหมแทรกกับช็อกโกแลตนั่นเองค่ะและสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะเรียนวิทยาศาสตร์ควบคู่กับทำการทดลองสนุกๆแบบเรียนาแล้วก็ไรอันในวันนี้นะคะก็มาได้ค่ะที่แซนเทียของเรามีทั้งหมดหกสาขาแล้วนะคะตอนนี้ก็ไปได้เลยที่ศูนย์ใกล้บ้านนะคะแล้วก็คุณครูขออนุญาตขอฝากช่องทางการติดตามข่าวสารของพวกเราแซนเทียค่ะช่องทางที่หนึ่งคือ
ใช่
Facebook นะคะแซนเทียศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถมนะคะช่องทางที่สองค่ะก็คือ ไลน์ แอท Scientia อย่าลืมมีแอดด้วยนะคะช่องทางที่สามค่ะคือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไซเอนเทียคิด ดอท คอม นะคะเอาไว้ติดตามข่าวสารของพวกเราแซนเทียได้นะ
ตอนนี้นะคะเราก็ต้องลาไปก่อนแต่ก่อนที่เราจะลาไปนะคะครูเจนมีคำถามให้เพื่
ค่ะสำหรับคำถามในวันนี้นะคะครูอยากจะถามว่าเมื่อเราเอาช็อกโกแลตที่เป็นของแข็งไปผ่านความร้อนแล้วใช่ไหมคะช็อกโกแลตเนี่ยเปลี่ยนสถานะเป็นอะไรหนึ่งก็คือเป็นของแข็งเหมือนเดิมเลยกับสองกลายเป็นของเหลวยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ตอบกันมาข้างล่างเยอะๆนะคะ
อน และหนูนะคะฝากเพื่อนๆติดตามช่องไว้นะคะชื่อว่า Little Kid Moment และตอนนี้นะคะเราก็ต้องลาไปจริงๆก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้นะคะบ๊ายบาย
เพื่อนๆ สามารถติดตามข่าวสารและกิจกรรมดีๆ ของช่อง Brianna เพิ่มเติมได้ที่ Facebook และ ไอ จี ตามลิงก์ข้างล่างวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณมากนะคะที่ดูวิดีโอของหนู ถ้าชอบกดไลค์ และก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย